สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับชิวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญก็คือพอนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณบดินทร์สมนิมิตนำใจชื่อเล่นชื่อพอครับ มาจาก Facebook ณบดินทร์สมนิมิตนำชัยเป็นภาษาอังกฤษครับ
โอเคโอเค ก็ถ้าเกิดชอบน้องพอก็สามารถไปติดตามใน Facebook ของน้องพอได้เลยเนาะ
ได้ครับ
โอเค แล้วก็วันนี้
เราจะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering Commander Legends Dungeons Dragons Battles for Baldur's Gate นะครับ
โอเคโอเควันนี้มาประชันกันเลยนะเปิดสองซองเลยวันนี้
ใครจะได้ลาทารอสก่อนกัน
ใครจะได้การ์ดที่ดีกว่ากันมา โอเคมา
ชิวตัดก่อนนะ
เอาไม่เอาไป
นี่ด้วยนี่ด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ คนตัดหลังมันจะหมาน
หืม
โอเค
เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะอันนี้ของชิวๆไว้ก่อน
หวังว่าจะได้ไม่ติด
ต้องรอเปิดพร้อมกันนะชิวๆเอาไปก่อนนะลูกแต่ว่าเดี๋ยวรอพอแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งดึงออกมานะ
ไหนอ่ะ
ดึงออกมารอก็ได้แล้วก็ เออ ดึงออกมารอก็ได้
เราชนะนายแล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โหชิวเลย
โอเคอันนี้ซองของพอ
เมื่อกี้ตอนเปิดที่ผมพูดว่าใครได้ลาทารอสก่อนกันชนะใช่ไหม
ซอง ไม่รู้ว่าไม่มีใครชนะอันนี้ถือว่าช่วยกันเพราะว่าอันนี้วันนี้ให้พอมาช่วยเช็คการ์ดกับเราด้วยไง
ครับ อ่ะ
เริ่มเลยการ์ดอะไรก่อนเป็นการ์ด art
นี่นะครับการ art ผมได้ลาทารอสแล้วเนี่ย
ของผมได้เป็น ดาบอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
อ๋อโอเคโอเค วางเลยวางเลยต่อเลยลูก อ่า
แล้วก็ เหมือนจะมีการ์ดโทเค็นด้วยนะครับ
อ่า
นี่นะ
แล้ว
ผมได้เป็นแลนฟอสอะไรอย่างเนี่ยครับ
เดี๋ยว
อ๋อ ข้างหน้าเนี้ยเหรออันนี้เปิดมาข้างหน้าเลยเหรอลูก
อ่ะ
โอเคต่อเลยต่อเลยมา
ในมีการ์ดโทเค็นไหม
วางเลย
การ์ดแบบเนี้ย
เขาอาจจะไม่มีก็ได้มันแต่ละอันอาจจะไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรต่อเลย
ครับ ต่อมานะฮะโอ้โหเป็นการ art นะครับ
ของผมจะเป็น เนี่ย
ลูกขนุน
อืมโอเคโอเคโอเค ต่อเลยลูกต่อเลยต่อเลย
นี่เหมือน
โอ้โห
เห็นอยู่ในแบบหนังนะ ส่วนพอได้เป็นโกเลมหิน
น่าจะเป็นปีศาจ
อืม โอเคโอเคโอเคต่อเลยต่อเลย มาดูกันว่า
โอ้
Street Fast Unicorn
จะได้การอะไรมั่ง สีฟ้ายูนิคอร์น
ผมได้เป็นตัว เวทมนต์อะไรครับ
โอเคดีมากดีมากต่อเลยต่อเล
ขอดูหน่อย
นี่
อืม
เหรอ สีเขียว
ตัวขุดเหมือง
โอ้โห พอได้เวทมนต์เขียวผมก็ได้เวทมนต์เขียวอ่ะ
ผมได้ตัวขุดเหมืองครับ
อืม โอเคโอเคดีมากเลยลูกดีมากเลยดีมากเลย
น่าจะได้การ์ดดีนั่นน่ะ แต่ว่านะแม่มด
นี่ครับ
อืมโอเคโอเค ต่อเลยลูก
เป็น อะไรไม่รู้ครับ
อื
Instant
ม โอเคโอเคได้ได้ได้มาต่อกันเลยต่อกันเลย
Phoenix Phoenix จิ๋ว
อืม โอเคโอเคดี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 ต่อเลยต่อเลย
นะของไม่เป็นไร
เป็นม้า
เปิดมาเลยเปิดมาเลย
ผมเป็นม้าครับ
อันนี้เป็น เหมือน ตัวอะไรสักอย่างครับจำชื่อไม่ได้ละแต่มันคล้ายๆ
อืม มาโอเค
โอ
อุ้ย
้
นี่มัน ตัวอะไรเนี่ย
มันคือตัวเขียว
อืมโอเคโอเคได้ต่อเลยต่อเลยลูก
โอ้เกล
อืม
ได้เกลแร
อุ้ย อันนี้ตัวอะไรอะ
กรอบทองด้วยของปอ
ดากอนสปิริตครับ
อืมอืมอืม โอเคโอเค
โอ้
แลออกกันมาแล้วนะ
ครับ
โอเค
คนควบคุมวิญญาณเขามันเหมือนกันเลยเหรอเพื่อน
ใช่เหรออันนี้เป็นอะไรอ่ะ
นี่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ต่อมาเป็นฟอยเหมือนกันครับ
ไหนฟอยล์ของแต่ละคนเป็นอะไร
ของผมเป็นตัวนี้
เป็นของผมเป็น common
อ๋อเหรอ โอเคโอเคเหมือนฟอยล์ของ
ไม่ได้
พอจะดีกว่านะ
มีฟอยล์อย่างนี้
ใช่ ฟอยล์ของพอน่าจะเอ้ย
แร่
ฟอยล์ของพอน่าจะเป็น uncommon
ของผมได้เป็นคินิกนะครับ
แร่
อืม โอเคโอเค
โอ้
อีกแล้ว
ผม ได้เป็นฟอยล์
ผมก็ได้เป็นฟอยล์
นี่ครับ
อืม โหนั้นได้เป็น foil land เนาะ
ครับ
สวยอันได้เป็น foil uncommon โอเคโอเค foil land สวยจังเลย อ่า
ต่อมาใบสุดท้าย
ต่อไปตัวสุดท้าย
วัวกระทิง
ของผมเป็น
วัวกระทิงการโทเค็น
โอเคโอเคดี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 
โอเคครับ
โอเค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  รู้สึกว่าซองของพอจะดีกว่า <laughs> ซองนี้แต่ไม่เป็นไรก็คือถือว่ามาช่วยเราเช็คไงเออ
ขอบคุณมากนะเธอ
อ่าดีมากดีมากโอเคเดี๋ยวปิดคลิปเลย
ครับ
สำหรับวันนี้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Old Blue Box Shop แล้วก็
ช่องณบดินทร์สมนิมิตนำชัยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
อ่า